ก็มาฟังค่ามาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะจากทางกรมการขนส่งทางบกค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการกําหนดหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านแอปพลิเคชันนะคะทั้งด้านตัวรถผู้ขับรถ นะคะแล้วก็รวมถึงผู้ให้บริการด้วยนะะอันนี้ก็มีการย้ำว่ามันจะต้องเป็นธรรมต่อผู้ขับรถแท็กซี่ประชาชนเองก็ต้องได้รับบริการที่มีมาตรฐานคุณภาพรวมถึงมีความปลอดภัยด้วยนะคะทางด้านของนายจิรุธวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะท่านก็ปเปิดเผยว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการร่างกฎกระทรวงนะะว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน เจคนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เมื่อวันที่25พฤษภาค,คม2,564ัรกลมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างดําเนินการออกประกาศและก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประชาชนที่มีความประสงค์จะประกอบอาชีพขับรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านแอปพลิเคชันเป็นอาชีพเสริมและผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของภาครัฐอย่างถูกต้องและเคร่งครัดทั้งด้านตัวรถด้านผู้ขับรถรวมถึงเงื่อนไขเกี่ยวกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชันด้วยนะซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือสําคัญในการกํากับดูแลการให้บริการรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านแอปพลิเคชันให้มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรมต่อประชาชนรวมถึงมีความเท่าเทียมกันนะมีความเท่าเทียมก,กับการให้บริการรถแท็กซี่ในปัจจุบันเช่นการกําหนดให้รถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันต้องมีอายุก การใช้งานไม่เกิน9ปีซึ่งสอดคล้องกับอายุรถแท็กซี่ในปัจจุบันด้านผู้ขับรถจะต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะและผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเช่นเดียวกับผู้ขับรถแท็กซี่ด้านตัวรถจะต้องมีการทำประกันภัยรถยนต์สาธารณะเพิ่มเติมเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพของผู้โดยสารและต้องติดเครื่องหมายแสดงการเป็นรถยนต์รับจ้างทางเลือกอย่างชัดเจน เพื่อแสดงให้เห็นถึงลกักษณะการให้บริการที่แตกต่างจากรถแท็กซี่โดยรถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันสามารถได้ใช้บริการได้ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นผู้โดยสารจะไม่สามารถโบกเรียกหรือว่าจอดรับผู้โดยสารทั่วไปได้นอกจากนี้ยังมีการควบคุมอัตราค่าโดยสารด้วยเช่นกัน ในฝั่งของผู้ให้บริการแอปพลิเคชันต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยและแอปพลิเคชันที่นํามาให้บริการเนี่ยต้องได้รับการรับรองจากกรมการขนส่งทางบกซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนมิถุนายน2564ท่านท่านอธิบดกกรมการขนส่งทางบกก็กเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างการพัฒนาแอปพลิเคชันสําหรับเป็นทางเลือกให้รถแท็กซี่ใช้แทน GPS ซึ่งจะเร่งให้แล้วเสร็จภายในเดือน มิถุนายนส5 6พันห้ารอหกสบสี่เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นช่องทางในการสร้างไรายได้ให้กับผู้ขับรถแท็กซี่เพิ่มเติมนะคะเนื่องจากจะมีระบบให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันทําให้ผู้ขับรถแท็กซี่สามารถให้บริการผู้โดยสารได้ทั้งจากการเรียกผ่านแอปพลิเคชันและการบกเรียกจากผู้โดยสารตามปกติทั่วไปโดยจะมีการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชันดังกล่าวกับผู้ขับรถแท็กซี่ต่อไป ซึ่งเป็นเจตนารมณ์สำคัญของกระทรวงคมนาคมและกรมการขนส่งทางบกในการดำเนินการยกร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนะคะควบคู่กับการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ขับรถแท็กซี่โดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่เดิมและเป็นที่นิยมของประชาชนเพิ่มไรายไดใ้ให้กับประชาชนที่มีรถยนต์ส่วนบุคคลอยู่แล้วต้องการสร้างไรายได้เสริมหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด19ก็จะมุ่งให้เกิดการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนโดยมีกรมการขนส่งทางบก ทำหน้าที่ควบคุมตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารความเป็นธรรมในการให้บริการของทุกฝ่ายแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดระบบการแข่งขันเชิงทําลายโดยเด็ดขาดค่ะ